โยโยโยบ่ายโมงตรงเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางครับเจอกันแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานด้วยนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันอาทิตย์ครับบิ๊กแมตช์เป็นคู่ไหนไปไม่ได้ครับต้องไปที่เวลาห้าทุ่มครึ่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษลอนดอนดาร์บี้แมตช์ท็อตแนมฮอสเปอร์อันดับห้าจะเปิดบ้านเจอกับอาร์เซนอลทีมจ่าฝูงครับสเปอร์มีสามสิบสามแต้มจากการชนะสิบเสมอสามแพ้ไปห้าเกมล่าสุดในลีกนะครับบุกชนะคริสตัลพาเลซมาสี่ต่อศูนย์ครับล่าสุดลงเล่นในฟุตบอล เอฟ เอ ครับก็เปิดบ้านเบียดชนะพอร์ตสมัธมา หนึ่งศูนย์ นะครับสภาพทีมคอนเต้ยังหมดสิทธิ์ใช้งานลูคัสมูราและก็น่าจะรวมไปถึงริชาริสันและโรดิโกเบนทันกูนะครับแต่ว่าข่าวดีลุ้นได้เดยันคูลูเซฟสกี้กลับมาช่วยทีมนะครับที่เหลือตัวหลักเหมือนเดิมครับเปียฮอยเบียกพวกอีวานเปริสิตนะครับแล้วก็แนวรุกอย่างซนเฮืองมินกับแฮร์รี่เคนก็คงต้องลงตัวจริงต่อเนื่องจากเกม เอฟ เอ คัพด้วยซ้ำไปนะครับในขณะที่อาร์เซนอลของมิเกลอาร์เตต้าครับสี่สิบสี่แต้มจากการชนะสิบสี่เสมอสองแพ้ไปหนึ่งเกมล่าสุดในลีกเปิดบ้านเสมอนิวคาสเซิลมาศูนย์ต่อศูนย์นะครับล่าสุดลงเล่นในฟุตบอล เอฟ เอ คัพก็บุกถล่มออกฟอร์ดสามต่อศูนย์ครับโดยเกมนั้นมิเกลอาร์เตต้าก็ใช้ผู้เล่นชุดผสมนะครับดังนั้นเนี่ยตัวหลักๆก็จะกลับมาหมดครับตรงกลางแดนกลางอย่างโทมัสปาเตกรานิตชาก้ากลับมาแน่ครับที่เหลือมาตินโอเดกาดกาเบรียลมาตินเนลลี่บูกาโยซาก้าหน้าเป้าเป็นเอ็ดเวิร์ดเอ็นเคเทียนะครับเกมแรกที่เจอกันอาร์เซนอลเปิดบ้านชนะ สามหนึ่ง ครับก่อนเกมเขายกให้อาร์เซนอลบุกมาเป็นต่อแน่ครับเอาง่ายๆถ้าดูจากฟอร์มภาพรวมฤดูกาลนี้อาร์เซนอลเป็นต่อสเปอร์จริงครับแล้วก็จะว่าไปสถานการณ์มันเข้าทางอาร์เซนอลด้วยครับหลังจากที่แมนซิตี้ไปสะดุดแพ้แมนยูนะครับทำให้อาร์เซนอลมีโอกาสที่จะ ทำช่องว่างห่างออกไปอีกนะครับแต่ถ้าไปดูสถิติการมาเยือนสเปอร์แปดฤดูกาลหลังสุดในลีกไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะครับอาร์เซนอลไม่เคยบุกมาชนะเลยครับแถมเป็นการแพ้กลับออกไปถึงหกครั้งครับเท่ากับว่ามาเยือนแปดครั้งเสมอได้สองเกมที่เหลือแพ้หมดเลยครับนี่เป็นจุดที่น่าสนใจและความเป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับโดยภาพรวมสเปอร์อาจจะดูเป็นรองครับแต่ผมว่าจุดตรงนี้พอเล่นในบ้านเป็นดาร์บี้แมตช์สเปอร์จะฮึกเหิมและสู้ได้ครับเกมแบบนี้ในแง่ของการเชียร์ครับซื้อสองมุมดีกว่าครับวัดใจท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับผมมองว่าไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับมีโอกาสออกเสมอนะครับให้เชียร์ท็อตแนมฮอสเปอร์เป็นคลึงหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย